ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตามเพื่อนบ้าน มากะทั้งหมดกะสามช่อง มีวิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่าย มาตามเลขเด็ดแสงทองพารวยครับพี่น้อง ยิ้มแน่ คนงามต้องยิ้มก่อนเพิ่นว่า แสงทองพารวยครับพี่น้อง รู้สึกว่าเลขเพิ่นนี่เข้าตลอด มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานเลยต้องมาตามเลขเด็ดเพิ่น ไปเพื่อนบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้วยกัน ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ บ่าวเชียงคาน แล้วก็ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านแชนแนล กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาพาพี่น้อง FC มาอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ แม่ย่าศรีปทุมมา เฮามาตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวข้ามโขง งวดประจำวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เนาะค่ะ เฮาจะมาจุดธูปขอโชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้กับพี่น้อง FC เนาะ ได้เฮงๆ ปังๆ กันเนาะค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามเพื่อนบ้านของแสงทองพารวยครับพี่น้องเนาะ เพิ่นมาขอปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา รู้สึกว่าเลขเพิ่นเข้าตลอดครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาตามเลขเด็ดเพิ่นครับพี่น้องเนาะ FC แสงทองก็จังใดก็ติดตามบ่าวสิงคานแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์แหน่ครับพี่น้อง
ให้ FC บ่าวเชียงคานก็ติดตามแสงทองนำแหน่เด้อ
ปังๆ สามตัวเด้องวดนี้ เพื่อนบ้านข้ามโขงกับพี่น้องของวันที่ 17
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ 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 มื้อนี้ลูกขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่ย่าที่อยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะมื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภจุดธูปลาวพัฒนา เพื่อไปฝากพี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ดวงเพิ่นดวงเฮงดวงดีดวงเปิด ถูกหวยลาวพัฒนา 3 ตัวตรงๆเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาจุดธูปเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภปู่กับย่านะคะบ่าวเชียงคาน
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ
ครับผมให้ปังๆสามโตครับมื้อนี้
ขอโชคขอลาภไปด้วยกัน ค่ะ 3 ตัวตรง 3 ตัวแตก
สามตัวตรงเด้อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา
เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันทะปริตัง
สาธุสาธุให้ปังๆสามโต FC ก็รอความหวังกับแสงทองพารวยเด้อมื้อนี้
ค่ะ
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาก็ให้สามโตตรงๆโลดไปสิฮอดสงกรานต์แล้ว
สาธุ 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 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี พ่อแก้วแม่แก้ว พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาวันนี้ลูกมาจุดธูปขอโชคขอลาภลาวพัฒนาเนาะค่ะเพื่อไปฝากพี่น้อง FC ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่ แตก3ตัวตรงๆ สาธุ สาธุ สาธุเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปเนาะ
เราลุ้นด้วยกันครับพี่น้องตอนนี้แสงทองก็จุดธูปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปังสามตัวเด้อวันนี้
พบปะ FC เนี่ยว่าหลังจากจุดธูปงวดที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ได้ตัวใด
จุดธูปงวดที่แล้วก็ได้8 4เนาะ4 4หยัง42หยังวิธีเรียบง่าย งวดที่แล้วงวดมื้อนึงแม่ที่ถูกมันแตก
329เมื่อกี้
829 829
829
เออ829แล้วนี่
แต่เลขสองนี่แตก
เออแตกครึ่ง
ก็น่าจะได้เป็น11เนาะแต่เราคิดไม่ได้แต่ว่าเลขออกยังไงครับ
ใช่ เออ เลขออกแล้วเราถึงแปลถูก
แปลถูก เออ
เพราะมันผ่าครึ่งอย่างนี้เลยเนาะอย่างเงี้ยนั่งมันเป็น1
ใช่
1 1ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้พี่น้อง FC คือเก่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาข้ามโขงนะคะงวดประจำที่17มีนา 2568เนาะค่ะเฮาก็มาขอบารมีปู่กับย่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะ เพื่อ เป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะได้มีแนวทางได้มีตัวเลขดีๆเนาะค่ะได้ไปเสี่ยงโชค เนาะค่ะ จะได้เบาเชียงคาน
FC บ่าวเชียงคานก็ มื้อนี้แสงทองพารวยเพิ่นก็ มาหาแนวทางอยู่ที่ลานปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาเนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางให้ FC หรือพี่น้องเฮา
ค่ะ
อันมักก็ตามเนาะพี่น้องอันบ่มักเฮาก็ผ่านไป
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องแต่ว่าเลขเด็ดแสงทองเพิ่นก็ใกล้เคียง
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งเข้ามาแล้ว2งวดครับพี่น้องแต่ว่างวดที่3ผิดแต้มเดียว
ค่ะ
ครับ
ครับพี่น้องแต่ว่างวดนี้เฮาก็มาตามต่อเนาะ
ค่ะงวดนี้เขา
วันนี้เที่ยวสามตัวตรงๆครับพอเชียงคาน
เอา 3 ตัวแล้วบ่
ครับ
เอ้ย3ตัวนี่มาถามเพราะว่าแสงทองรู้สึกว่า
แตกแท้ละค่ะงวดนี้
เพราะว่าฝันดีแต่ขึ้นครับพี่น้องก่อนสิมาเอา
แม่นค่ะฝันดีแห้งค่ะ
แม่นถือว่าฝันดี
ฝันดี
ค่ะ
ครับจึงได้มาพ้อกันอีกเทื่อนึง
แม่นค่ะได้มา
ครับ
กับบ่าวเชียงคานเนาะ
พ้อหน้าบ่าวเชียงคานอีกเนาะค่ะ
ครับ เป็นเรื่องบังเอิญอีกเด้บ่าวเชียงคานเป็นอะไรที่บ่ได้นัดหมายเลยแต่ว่าเรา
สองเทื่อแล้วเนาะ
มาเจอกันโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะ
คนมีดวงครับพี่
ครับ
ค่ะ
น้องมื้อนี้ก็สิพามารวยในกันครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับแม่น
เลขเด็ดเลขธูปแสงทองพารวยเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ครับโอเคครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อืม
แปลตัวเลขไม่เป็น
แม่น
จับตัวเลขไม่ถูก งวดนี้ปู่ก็เลยจัดให้สามตัวชัดๆนะคะพี่น้อง
อืมตัวชัดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกทั้งสวยทั้งไม่มีตำหนิแล้วก็
ใช่
ทั้งตัวใหญ่
ค่ะไม่มีแตกไม่มีร้าวตรงไหนเลย
บ่าวเชียงคานว่าจังไดมีความรู้สึกจังได
ธูปค่อยแตกได้นี่
ตั้งไว้ก่อนยังไม่ได้กดนะ ร้อนแฮง อยู่ดีมันก็ตัดเอง ร้อนมาก
เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองเนาะ เอาโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้ได้เลย
เดี๋ยว FC สับสน
สวัสดีค่ะ
สองโผล่มาแล้วครับ สองโผล่มาแล้วเด้อพี่น้อง25บ่
ของอะไรก่อนเชียงคาน ครับ 23
นี่ สูงเลย นี่ทาง มีตรง ซูมได้เยอะได้พวก
26
แม่นดอก
28
23
ตัวไหนตัวเลขชัดเจนแล้วตัวนี้สมบูรณ์ดี
แม่น เดี๋ยวจะจัดรัฐบาลมื้ออื่นก็ได้เด้อค่ะ ไปลาว ไปตำไทยก่อนก็ได้เนาะ ค่อยไปตำลาว
แม่น
แต่ถ้าลงทันนะ
<laughs>
ไปเที่ยวกรุงเทพฯ ก่อนก็ได้มื้ออื่น
แม่น
อันผู้ใดมักเนาะ
พังงาได้มื้ออื่นแม่นบ่
เออ อันถืกใจเจ้าของ
มื้ออื่นพังงาบ่
สัญจรพังงามื้อหนึ่งจะมี
โอ้โห
เลขหยัง สัญจร เป็นซั่น เลข 3 บ่
28
โอ้ 8 แล้วเว้ย มันสิเป็นซั่นดอก <laughs>
เอาเดาไปก่อนครับพี่น้องเนาะ
ท่านลงนี้
2 ตัวแรกอะ 2 เขียนไปเลย เออ 23 เดี๋ยวเพิ่งเขียนเลย
เบิ่งในกล่องนี่ก็ได้ กล่องหัวหน้าเสือ
ส่วนหนึ่งของงามด้วยคนนั้น
งาม ซื้อตัวนี้ละ
ปัจจุบันก็ได้ ราชการเจ้า จะมาก็ได้ โอ้ ตัวนี้สมบูรณ์งามแฮง ตัวนี้มีแต่แตกลาวไปตัวทีตัวแดง
เนาะ แม่น
จนเอฟซีบอกให้ไปซื้อธูปใหม่มาเด้อ
<laughs> เอฟซีบอกว่าเปลี่ยนธูปใหม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นธูปไม่ดีธูปแตกตลอดปะนะ
แตกตลอด อ้อ
เออ
เป็นเลข 3 มันบ่
3 3 หรือ 8 วะ
นี่แหละก็ลา
8
เนาะ 3 ก็ได้ 8 ก็ได้ มองนั่งอยู่ตรงเนี้ยคือเลข 3
มันบ่มีตัวเสริมมาเลย น่าจะเป็น 3 3 ก็บ่งามเว้ย
8 ได้นั่น
8 มัน
8
เนาะ เป็นตัวเป็นเลข 8
ตัวที่สองอัน
บ่ เป็น 8 กับ 3
ปริศนาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
นั่งจังหนึ่งนั่งอีกฝั่งกับ 3 นั่งตรงข้าม อีกฝั่งกับเลข 8
เป็นปริศนาพี่น้อง
เขียนเด้อ ตัวที่สอง ตัวที่สามแน่นอนเลย
เอฟซีก็พิจารณาเอาเนาะ เพราะว่ามันเป็นปริศนา ครับพี่น้อง 3 หรือ 8 ก็เบิ่งเอาเองเนาะ
ตัวนี้แอดจะเป็นลมแล้วครับ
ก็สาม
แต่ปกติอ่านว่าให้เป็น8ปูว่าบ่แม่นเป็น3ปูว่า ปูก็เลยเขียนเลข 3 ใส่บ่
แปด ฟังผลมัน บ่เห็นเนาะมันบ่เห็น
แม่น
มันบ่มีตกพาไปเลย
อาจจะให้ 23 บ่
แม่นมันลบ
แม่น
เดี๋ยวแต่ FC เนาะ
แม่นสิพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
โอ้ให้เบิ่งเลขถูกคักเพราะมันเป็นปริศนาครับพี่น้อง
แต่ข้างหลังเลยถูก
ปริศนาปริศนา
แต่อีกเนาะ
แต่ข้างหลังน่ะ
แต่อีกล่ะ
แต่ข้างหลังแต่บ่แต่ข้างหน้า
นี่ล่ะที่เขาเห็นบ่คือของผู้เดิน
แนมใกล้ๆก็เป็น8เว้ย
ที่ผู้เดินแตกเนี่ยแตกข้างหลัง
บ่
แม่น
ข้างล่างที่ข้างล่าง
นี่ก็แต่ข้างหลัง
แม่น
ข้างหน้าบ่แตก
เมื่อที่แดงครับ ออกทำตัวก็มี แต่ทางนั้น
บ่
ครึ่งนึงเลย เรียนเลย
ปังเด้อปู มาเพิงบารมีเลย ปูมีหูแก้วตาทิพย์ ตามโค้งเมืองลาว ของวันที่17 2 ทุ่มครึ่งจับใส่เลย
บ่ให้เฉียดเด้
เหยียบไปเลยเด้อกูเอ้ยเหยียบไปเลยเด้อ
นะ บ่เอาขึ้นบ่เอาลงเด้เอาตรงๆ
นั่นละเหยียบเลย
ตรงๆห้ามไกลเคียง
สอง สองยังสองสามบ่
จักสองอย่างหมดนั่น มันยินดีก่อนนะ
ลง
เบิ่งจริงๆก็ว่าสามครั้งแล้วเลขแปดมันบ่มีวงทางนี้เนาะ
งาน
มันบ่มีมาเลยเนี่ย
เออ
สรุปแล้วเป็นเลขอะไรนี่
แต่ถ้าใจเย็น
มาดู
เขียนทั้งสองเลขโลด23โลด28
ชัดเจน ก็เป็นสามตัวเลย
หลายอยู่บ่
เลขสุดท้ายเลขหยังหมดนั่น เลขหนึ่งบ่123เว้ย
<laughs>
จักแม่นบ่แม่นดอกวะ
ถูกแต่ข้างหลัง
ถูกแต่ข้างหลัง ฮ้อนจนปวดหัวเนาะ
อากาศร้อน ร้อนก็ต้องอดทนพี่น้องเพื่อสิ
แต่ไม่ เอฟซีเนาะ
ได้ แนวทาง FC ต้องอดทน
สู้เพื่อ FC นี่
สู้เพื่อ FC
FC จะด่าเด้อ
แดดร้อนอีหลีจนปวดหัวเบิด
เก้า
แต่ต้องอดทนครับพี่น้อง
เก้าบ่ หรือศูนย์
สิเมิดแล้วตัวเลขยังเป็นปริศนาอยู่พี่น้อง
ปริศนาอีกแล้ว
ยังวะ
ตัวที่สองตัวที่สามอาจจะเป็นเก้า
ไปเบิ่งในกล่องดูเบิ่งในกล่องดู
อาจจะเป็นเก้าแล้ว
มันบ่ชัดนี่แล้ว
มันบ่สุดอีกเนาะ
เก่าเก่าละพี่น้อง
เก้า
289
คือแจกตัวเก่า งวดมื้อหนึ่งแหม
239
แม่น
งวดมื้อหนึ่งหนูก็จัดจดได้ หนูก็จดได้ตัวนี้ได้
บ่
งวดวางมาเมื่อวานนี่แหม
เพิ่นใส่ออกวันจันทร์บ่มันบอกเมื่อวานเด้ ในไก่เคีย
อันนั้นเฮาได้ 329เนาะ
มันเดียว อาจารย์ก่อนเอง โยงย้อน หมวด
เนี่ย เลขตัวเดิมเลยอ่ะ
แมน
ใช่ตัวเดิม
ใช่ตัวที่วันนั้นที่มาเอา
ตัวเดิม
9 7
ปูเพิ่นให้ตัวเก่าเพราะว่า
239 289
มันบ่ทันฮอดมือออก
แมน
มันสิออก
239
วันที่17
อัน
แมน
นี้บ่ได้บ่นี่
นี่เลขตัวนี้มันสิออกวันที่ 17
เอาข้างล่างนี่บ่ได้บ่
แมน
โอ้เลขตัวเดิมเลย
เออ
ปังๆ 3ตัวเด้อ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะน่าจะเป็น 239
ไม่ใช่พ่อเดือนแสงทองพารวย
โอ้แสงทองพารวย
ไปพ่อเดือนมาแล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่น้อง
เลย
นะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราให้แสงทองพารวยสรุปให้กับ FC ได้รับทราบ กันชัดๆเชิญครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเลขธูปกันเนาะค่ะที่เรามาขอโชคขอลาภปู่กับย่าเนาะค่ะ เราจุดได้239นะคะเลข3กับเลข8มันแบบเป็นปริศนาเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องก็ใส่พิจารณาเด้อ บางคนก็เบิ่งเป็น3เนาะ นี่ก็เบิ่งเป็น8นะคะได้เราก็เลยเขียนมาให้พี่น้องค่ะ239หรือ289เนาะค่ะตัดออกมาก็เป็น29 23 89เนาะค่ะพี่น้องคะ โปรดใช้พิจารณาในการรับชมด้วยค่ะพี่น้อง หรือว่าเลขเหมือนจุดธูปได้ เมื่อวานเนาะ เมื่อวันศุกร์
เมื่อวันศุกร์
เลขตัวเดียวกันเลยค่ะพี่น้องคะ
ตัวเดียวกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ สงสัยงวดนี้ปู่จะให้3ตัวแตกค่ะพี่น้อง หรือว่าจะไปรัฐบาลไทยข้างมืออื่นก็ได้เนาะค่ะตามไทยมืออื่น ค่ะก็ให้พี่น้อง FC เฮงๆปังๆเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปในกันนะคะมืออื่นรัฐบาลไทยเนาะแต่อันนี้เป็นลาวพัฒนานะคะอย่าสับสน เนาะ ค่ะ บ่าวเชียงคานชอบไหมคะ
ชอบครับ ชอบ89ตัวเก่า
ชอบ89เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลาวมันขยันตัวเก่า
<laughs> ค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับทั้ง3ช่องนี้นะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆสุขผู้สุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ผมที่วิธีชาวบ้านเราที่บ้านและวิธีเดียวกันขอขอบคุณ FC นะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่มี FC เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กด
ค่ะ
ติดตาม เขาก็บ่ ได้เป็นบอสิการบ่ได้เป็นวิธีเรียกไงแล้ววิธีนี้วิธีชาวบ้านนะครับขอบคุณเพิ่นโอ้อย่างสูงอย่างมากมายเลยครับ
แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
พยายามทำดีให้ดีที่สุดให้เขาสามตัวตรงๆอ่อนวอนปู่ย่า
แมนค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ เพื่อให้
สวัสดีครับผม
ค่ะ